สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับ วันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมานั่นเช่นเคยครับ เป็นลูกอมนะครับ ลูกอมหลวงตาม้าวัดถ้ำเมืองนะนะครับ ลูกอมผงจักรพรรดินะครับ หลวงตาก็จะทำสีชมพู นะครับ ปั้นด้วยมือของหลวงตาเองนะครับผม นะครับ เหมือนกับสมัยหลวงปู่ดู่ที่ทำด้วยมือ นะฉะนั้น เนื่องจากเป็นของทำมือนะครับ ไม่ใช่ผลิตจากเครื่องก็ไม่100%นะครับ อาจจะมี รอยปีแตกบ้างอะไรบ้างตามสภาพนะครับผม หลวงตาท่านก็เลือกสีชมพูเพราะว่า ปรารถนาพุทธภูมิ แล้วก็เลือกสีกันแล้วนะครับผมพุทธเจ้าแต่ละพระองค์ นะครับแล้วก็มีสีประจำองค์ อย่างเช่นพุทธเจ้าของเรานะฮะ พระสมณโคดมเนี่ยก็เป็นสีเขียวเขียวมรกตนะครับผม พระศรีเมตไตรก็สีแดง นะครับ ของหลวงตามาท่านก็อีกนานนะฮะท่านก็เลือกสีชมพู นะครับ ผงลูกอมผงจักรพรรดิก็ทำมาจากน้ำมนต์จักรพรรดิพระผงจักรพรรดิของ หลวงปู่ดู่วัดสแกที่โด่งดังนะครับ ที่เป็นอาจารย์ท่าน แล้วก็ผงเก่า ผงพระกูเก่าเยอะแยะมากมาย นะครับผม ก็จะเป็นเอกลักษณ์นะครับ ต่อไปใช้ในเรื่องของการสวดภาวนานะครับแผ่ นะครับพลังงานบุญนะครับคาถามหาจักรพรรดิ ให้กับสัมภเวสีวิญญาณรอบๆและเทวดาอะไรต่างๆก็จะทำให้ส่งผลดีกับตัวเราเองในอนาคตด้วยนะครับผม นะครับ ถ้าสนใจนะครับ วัตถุมงคลรายการนี้ติดต่อร้านอวยพรพระเครื่อง โทร 0969540808 หรือ 0814203001 ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์ กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่ง แล้วท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆ จากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับ สวัสดีครับ